สำหรับใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ถ้าเจอเวลาไหนนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ อ่า คุณนะคะ ก็คือว่าเหมือนกับช่วงนี้จะเจอปัญหาอะไรบางอย่างเนาะ เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะค่อยๆเปิด ปัญหาที่คุณพบเจออยู่เนี่ย ผลออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ สำหรับบางคนเนี่ยกำลังจมปักคิดเครียดอยู่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง บางคนธุรกิจค้าขายไม่ดีเลย บางคนติดติดขัดเรื่องการงานการเงินเหลือเกิน บางคนรู้สึกว่าทำไมมันติดนู่นติดนี่ไปหมดเลยนะคะ มันเกิดจากนะ เกิดจากว่ามันเหมือนกับว่าการจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ จุดจบเพื่อเริ่มเริ่มต้นใหม่นะ มันขึ้นมาให้เห็นนะคะ ก็คือว่า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยู่ดูแลคุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงและเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเนี่ยตอนนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ให้ทำให้สะอาด ทำให้สะอาดนะ เหมือนท่านมาสื่อว่าให้ทำบ้านทำห้องหรือใครอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโด อยู่บ้านอยู่อะไรก็ตามอยู่ต่างประเทศในประเทศให้ทำให้สะอาด อยู่ร้านอะไรก็ตามทำให้สะอาด แล้วก็รับพลังงานบวกเข้ามา ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอพลังงานลบบางอย่าง สมมุติเจอแบบมีคนอ่าวันนี้อยู่ๆฉันออกมาดีๆอยู่ๆมีคนมาด่าฉัน อยู่ๆอ่ะสมมติ กินอาหารอยู่ดีๆแม่ค้าอยู่อารมณ์เสียใส่อะไรอย่างเงี้ยหรือฉันอยู่ของฉันอยู่ดีอยู่มีคนมาว่าฉันอยู่ติฉินนินทาจากญาติพี่น้องหรือจากคนรอบข้างอะไรอย่างงี้มีคนมาด่าหรืออะไรก็ตามให้คิดอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณที่ทำให้ฉันได้บทเรียนตรงนี้ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้ฉันเติบโตขึ้นและคุณจะนิ่งมากพอ การที่คุณขอบคุณคุณนำกระแสที่ บวกออกไปเนี่ยคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีเพราะวาจาคุณที่ดูอยู่เนี่ยวาจา วาจาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีเซนส์แรงช่วงนี้นะคะแล้วก็คุณจะหนีไม่พ้นการที่จะต้องเจออะไรที่แบบหลายๆอย่างจะต้องเจอบททดสอบไม่ว่าคนนู้นคนนี้บอกดิฉันเป็นลูกหลานอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะเคยเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดทุกภพทุกชาตินิชาเชื่อนะคะทุกคนทุกคนเคยอาจจะเคยเกิดมาอาจเคยเป็นนักรบอาจเคยเกิดมาเป็นนาคอาจเคยเกิดมาเป็นลูกหลานพญาครุฑอาจเคยเกิดมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจเคยเกิดมาตระกูลร่ำรวยอาจเคยเกิดมาเป็นทาสไพร่อะไรก็ตามทุกชนชั้นหรือเคยเกิดอาจจะจุติลงมาจากข้างบนทุกชนชั้นเนี่ย ตอนนี้ทุกอย่างพลังงานของโลกเราเนี่ยกำลังจะเคลียร์ล้างล้างล้างพลังลบก็คือจะล้างคนที่ที่ไม่ดีให้ไป นะคะแล้วคนที่ไม่ดีจะเฟดออกจากชีวิตคุณไปเองค่อยๆเคลียร์ทีละคน ที่จะที่จะถูกเคลียร์นะที่จะถูกเคลียร์ไปเนี่ยก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนมากที่ขึ้นมาเห็นจะเป็นพระแม่อุมาพระแม่ทุรคานะคะพระแม่กาลีพระแม่ลักษมีอ่าพระแม่กวนอิมนะคะช่วงนี้นะคะแล้วก็คือท่านจะมีความยุติธรรมนะ นะท่านจะเป็นเทพีที่มีความยุติธรรมแล้วก็เหมือนจะเป็นแม่แห่งจักรวาลของโลกนะแล้วก็พระศิวะด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากไปขอพรช่วงนี้เนาะแต่แต่เราก็ยึดพระพุทธเป็นหลักนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะเวลาสวดมนต์ระลึกถึงท่านด้วยบิดามารดาทุกชาติเลยนะตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะคะแล้วคุณก็จะได้รับบุญกุศลตรงนั้นท่านบอกว่าท่านจะมาคอยช่วยคุณเสมอพ่อแม่ในอดีตของคุณจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะท่านมาสื่อให้เห็นให้นิชาบอกประมาณนี้พ่อแม่ในอดีต นะคะถ้าเกิดว่าใครเกิดมาชาตินี้ขอประทานโทษนะคะ ฉันรักพ่อแม่ฉันจังเลยแต่ทำไมฉันถึงไม่ได้รับการตอบแทนอะไรอย่างนี้เลย ไม่ต้องห่วงนะพ่อแม่ในอดีตของคุณติดตามคุณอยู่เฝ้ามองคุณอยู่ ไม่ว่าจะภพภูมิไหนภพข้างบนภพข้างล่างภพบาดาลภพใดๆก็ตามนะคะ ท่านคอยเฝ้ามองคุณและคอยให้กำลังใจคุณไม่ใช่ให้กำลังใจอย่างเดียวนะจะเปิดทรัพย์ให้คุณหลังประมาณ หลังสิบเอ็ด หลังสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ให้คุณนะ ก็คุณก็ขอขมากรรมอโหสิกรรม แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำงาน ทำงานไปนะคะทำงานไปแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆท่านบอกประมาณนี้นะเพราะว่าช่วงนี้คุณมีความเครียดมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครสาปแช่งไว้ไม่ดีคือ ไม่เป็นไรขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องไปแช่งกลับขอบคุณและคุณจะเติบโตและคุณจะมีสิ่งที่ดีๆมากกว่านะคะไม่ต้องห่วงว่าใครฉันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่ต้องไปคิดตรงนั้นนะว่าเราจะประสบหรือไม่เราคิดแค่วันต่อวันแต่ว่าอนาคตคุณได้ดีแน่นอนค่ะที่นิชาเห็นนะคะ ไม่เกินสามปีไม่เกินสามปีถ้าเกิดคุณวางภูมิจิตภูมิธรรมของคุณได้อย่างนี้ไม่เกินสามปีคุณจะได้รับผลดีๆตามมาแน่นอนแต่ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคุณต้องทำงานไปด้วยนะคะทำงานไปด้วยแล้วก็อย่าลืมเสริมบารมีให้กับตัวเองนะคะโดยการทำบุญหรือหรือว่าการสวดมนต์ก็ตามและการอภัยทานไม่ว่าใครด่าหรือสาปแช่งอะไรมา ขอบคุณ ขอบคุณนะ มันอาจจะยากนะมันอาจจะยากมันอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้สิฉันไม่ได้ฉันแค้นเหลือเกินฉันจะต้องด่ากลับหรืออะไรอย่างงี้ขอบคุณไปก่อนนะคะพอคุณฝึกขอบคุณ คุณฝึกเรื่อยๆหรือไม่คุณฝึกคุณฝึกกับอ่าใครสมมติคุณมีใครที่อยู่ด้วยข้างๆสมมติมีพี่น้องอยู่ด้วยอะด่ามาสิอะไรเงี้ยโอ๊ยทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้ลองดูลองฝึกดูแล้วคุณจะรู้สึกได้แล้วพอคุณลงสนามแข่งจริงๆคุณไปทำการงานหรือคุณเจอหัวหน้าด่าหรือเจอลูกน้องแบบทำงานไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ก็บอกเขาสอนเขาใหม่นะคะแล้วคุณจะรู้ว่าการที่มีจิตใจเป็นผู้ให้เนี่ยคุณเป็นคนเป็นผู้ให้ด้วยคุณจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาแน่นอนลูกหลานพระแม่กวนอิมนะคะจะต้องเจอบททดสอบแน่นอนแต่ว่าคุณก็ต้องทำอย่างที่นิชาบอกแล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะยังไงฝากกดติดตามหัวใจแชร์แทนค่าครูนะแล้วก็อย่าลืมนะคะตอนนี้ก็มีเปิดรับดูนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ คิวนะคะมีคิวแทรกเดือนนี้ยังไงก็ ถามแอดมินได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ